พิธี
โนเช็ค
ไม่ของเธอ ค่ะที่กำลังจะขับเคลื่อนขบวนพาเหรดคณะสี อยู่ด้านหน้าบริเวณพิธีนะคะได้แก่สีเหลืองนะคะ
ฮัลโหล
ค่ะเราได้ชื่นชมความสามารถของดรัมเมเยอร์คทากรนะคะอย่างสวยงามนะคะ สีเหลืองนะคะประธานคณะสีคุณครูยุทธนาแสนสุริวงศ์รองประธานคณะสีคุณครูพิมพ์ใจริมสกุลค่ะ เป็นสีแรกที่กำลังจะขับเคลื่อนขบวนผ่านบริเวณพิธีนะคะ นำโดยธงสีเหลือง คณะเชียร์ลีดเดอร์ที่ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ ตามด้วยกองทัพนักกีฬาค่ะ ค่ะสีเหลืองก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะที่เราต้องเฝ้าจับตามอง เป็นสีแห่งความพร้อมเพรียง ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเนี่ยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสีอื่นเลยนะคะสีเหลือง มีการวางแผนการทำงานที่ดีนะคะ ขอกำลังใจให้กับสีเหลืองค่ะ ตามมาด้วยคณะสีม่วงนะคะ ผู้ถือป้ายนะคะก็แต่งกายด้วยชุดสีม่วงนะคะ สวยทีเดียวค่ะ ตามด้วยธงสีม่วง คทากรสีม่วงชุดสีม่วงนะคะ สีม่วงประธานคณะสีนะคะคุณครูจิตราโพสีรองประธานคณะสีคุณครูสุรินทร์ประภัสพงศ์ค่ะ กองทัพนักกีฬาสีม่วงนะคะ ยังมีครูอาจารย์ที่เป็นครูต่างชาติเป็นจำนวนมากนะคะ วันนี้ นอกจากจะได้ชม ความพร้อมเพรียงของเหล่าทัพนักกีฬานักเรียนแล้วนะคะเหล่าทัพนักกีฬาคุณครูก็เตรียมพร้อมเช่นเดียวกันค่ะ สังเกตคทากรยอม ถอดรองเท้าเดินเลยนะคะ พร้อมวิ่งเลยนะคะเป็นนักกีฬาด้วยเป็นคทากรเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจให้กับคณะสีม่วงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ตามมาด้วยคณะสีชมพู พิงค์ชมพูค่ะ ผู้ถือป้ายสวยสดงดงามทีเดียวนะคะหวานนะคะ ด้วยชุดสีชมพู พระประธานคณะสีได้จัดสรรเป็นอย่างดีค่ะประธานคณะสีคุณครูนุชรีคำประสัง รองประธานคณะสีคุณครูปรุงใจใจสุขค่ะ เย่เลยนะคะ ตามด้วยผู้ถือธงนะคะ มาดเข้มแข็ง มาดูที่คทากรของสีชมพูค่ะ ดูลีลาเขาค่ะ ก่อนจบม.6 ไป ขอฝากลีลาเด็ดๆไว้สักครั้งเถอะว่างั้นค่ะ กางเกงดำเสื้อสีชมพูนะคะ ทำความเคารพกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะสำหรับคทากรสีชมพูค่ะ มีการฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะคะ ทุกอย่างเราจะเดินไปด้วยกันทำอะไรพร้อมเพรียงกันค่ะ ตามด้วยคณะเชียร์ลีดเดอร์ค่ะสง่างามมากนะคะ สวยเชิดเลิศนะคะ ทำให้คุณครูนึกถึงอดีตเมื่อครั้งเคยเป็นแบบนี้แหละนะคะ เอาวินะคะ ทำความเคารพก็พร้อมเพรียงกันอีกแล้วค่ะชมพู ตามด้วยคณะกองทัพสีชมพูอันยิ่งใหญ่ค่ะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ และมีคณะเถิดเทิงด้านหลังด้วยนะคะกองยาวบ้างสั้นบ้างนะคะ มีเหมือนกับจะเป็นกองผ้าป่าย่อมๆนะคะ จะไม่ผิดเด็กชายวันเฉลิมด้วยนะคะนั่นไปตีชิงคนนี้ชอบตีชิงเพิ่งทราบวันนี้เองค่ะ ครูวันเฉลิมตีชิงได้ไพเราะเพราะพริ้งค่ะ เดินย้อนไปตามจังหวะเสียงเพลงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ แม่ สนุกสนานนะคะ บริเวณอาจารย์เชียร์ก็สวัสดีค่ะย้อนไปตามด้วยค่ะ มีผีตาดีประจำต้นกล้วยหรือยังคะ ตามด้วยคณะสีฟ้านะคะด้วยชุดสี ฟ้า อมเขียวนะคะ สวยสดงดงามทีเดียวค่ะ คทากร หวานหวานนะคะ หวานมากค่ะ น่านะคะสุดยอดนะคะ สีฟ้านะคะประธานคณะสีคุณครูวีรพัฒน์ชัยมงคล รองประธานคณะสีคุณครูวัชระบุรชาติค่ะ สองวมาอยู่ด้วยกันนะคะววีรพัฒน์และววัชระค่ะ อีกแล้วค่ะสวยงามมากค่ะ คทากรแต่ละคนแต่ละนายไม่ธรรมดานะคะ ดูลีลาคทากรคนนี้บ้างค่ะ อีกแล้วค่ะ คทากรสวยงามมากนะคะคณะสีฟ้า ชุบอีกแล้วค่ะโอ้โหซ้อมมาดีค่ะ ตามด้วยผู้ถือธงนะคะ สามนายด้วยทรงผมที่ใช้ได้เฉพาะกีฬาสีเท่านั้นนะคะ ไปโรงเรียนสีนี้ไม่ได้นะคะ คุณครูสยามคุณครูการันเป็นเครืองนะคะถ้าทรงผมสีนี้เข้าโรงเรียนใช้ได้เฉพาะกีฬาสีค่ะ ตามด้วยคณะเชียร์ลีดเดอร์ค่ะสีฟ้า ว้าวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนค่ะ และสตรีผู้นี้ค่ะมาในชุดอะไรคะเนี่ย แวมไพร์เหรอคะโอ้โหน่ากลัวนะคะอย่าเข้าใกล้ค่ะอันตราย <laughs> มีลูกโป่งด้วยนะคะ พร้อมที่จะบินได้ตลอดเวลาค่ะ กองทัพนักกีฬาสีฟ้าค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ขอกำลังใจให้กับคณะสีฟ้าค่ะ เย้นะคะทุกๆคณะสีสุดยอดมากนะคะปีนี้ แสดงออกซึ่งความสามารถความพร้อมเพรียงความ คิดริเริ่มสร้างสรรค์กันมากมายทีเดียวนี่คือ